เจริญธรรมพี่น้องทุกท่านค่ะ วันนี้ขอโอกาสมาแนะนำการเข้าถึง YouTube โรงเรียนของหนูนะคะ ค่ะงั้นเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ตอนแรกเราก็ไปที่ Google ก่อนนะคะ ค่ะ แล้วก็ไปพิมพ์คำว่า โรงเรียนของหนู แพทย์วิถีธรรมค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็กด YouTube นะคะ ค่ะ แล้วก็จะมี YouTube โรงเรียนของหนูเข้าขึ้นมาใช่ไหมคะ เราก็สามารถที่จะเลือกดูวิดีโอที่มีอยู่ในโรงเรียนของหนู ซึ่งตอนนี้ในขณะนี้ก็มากกว่า 900 คลิปแล้วนะคะ หน้าแรกก็จะเป็นการแสดงค่ะ แสดง playlist แสดง วิดีโอที่มีอยู่ในโรงเรียนของหนูทั้งหมด แล้วตรงเมนูก็จะมีคำว่าหน้าแรกวิดีโอสด playlist นะคะ ซึ่งพี่น้องสามารถที่จะเลือกถึงข้อมูลเข้าถึงข้อมูลของโรงเรียนของหนูได้ ถ้าเราไปเลือกเป็นวิดีโอใช่ไหมคะ มันก็จะมีวิดีโอขึ้นมาให้พี่น้องเนี่ย ได้ดูหลากหลายเลยนะคะว่าวิดีโออะไรบ้าง ซึ่งอันนี้ยังไม่ได้แบบจัดหมวดนะคะ แต่ถ้าเราจะดูแบบสดก็คือการที่ live stream ทุกวันนะคะ ก็จะอยู่ในช่องนี้ค่ะ ที่เรา live stream ส่งการบ้านนะคะ กันทุกวันก็จะอยู่ในช่องนี้มีทุกวันนะคะ ก็คือ ถ้าเราเข้าไปนะคะ เราก็จะดูใต้ด้านล่างของ YouTube นะคะ ก็จะมี ปีเดือนแล้วก็วันนะคะ อย่างอันนี้ก็จะปี 66 ใช่ไหมคะ10 ก็คือเดือนตุลาวันก็คือวันที่ 6 ค่ะ พี่น้องก็สามารถที่จะเลือกเข้าไปฟังได้เลยนะคะ ลองคลิกเข้าไปฟังกันค่ะ
มืองจนจน แต่ช่วยคน ได้มากมาย
ก็สามารถที่จะเข้าไปฟังได้ เมื่อเราเข้าไปฟังแล้วเราเกิดมีความรู้สึกว่าโอ้ชอบจังเลยสามารถที่จะกดไลค์ได้ค่ะ นี่เราก็กดไลค์นะคะ อันนี้ค่ะคือเป็นการเข้าไปในการที่เรากดติดตาม กรณีที่เรากดติดตามแล้วเนี่ยค่ะ คือถ้าเกิดว่า YouTube ของโรงเรียนของหนูเนี่ยมีวิดีโอใหม่ๆอีกค่ะ เขาก็จะมีการแจ้งเตือนซึ่ง ก็จะขึ้นเป็นรูปกระดิ่งค่ะ แต่ถ้าเกิดเรา ยังไม่ได้ทำเลยใช่ไหมคะ เราก็มาเลือกดูค่ะ อันนี้ใช่ไหมคะ เราก็สมมติว่าผู้ยังไม่ได้ทำนะคะ ก็จะเป็นยกเลิกการติดตาม ยกเลิกนะคะ แล้วก็ แบบว่าไม่ทั้งหมดนะคะ เราก็ไม่เลือก แล้วก็ไม่เลือกนะคะไม่รับ ใช่ไหมคะ ค่ะเราก็มาเลือกดูว่าเราจะเอาแบบไหน ค่ะอันนี้นะคะเป็นการที่ว่าสมมติว่าแบบปุ้ยยังไม่ได้เข้าไปทำอะไรเลยนะคะ กรณีของพี่น้องใช่ไหมคะที่ว่าพี่น้องยังไม่ได้เข้าไปทำอะไร มันจะมีช่องตรงนี้ค่ะขึ้นให้คำว่าติดตามพอเรากดไปใช่ไหมคะ ค่ะมันจะมีทั้งหมดมีปรับเปลี่ยนในแบบของคุณแล้วก็คือไม่รับการแจ้งเตือนหรือว่ายกเลิกการติดตามใช่ไหมคะถ้าเราเลือกทั้งหมดอ่ะมันจะเป็นการสั่นกระดิ่งค่ะมีการแจ้งเตือนแล้วก็เป็นการติดตามของโรงเรียนของหนูแล้วค่ะ อันนี้ก็คือเลือกทั้งหมดเลยมันจะมีทุกอย่างให้เราค่ะ แล้วพี่น้อง อยากจะ คอมเมนต์รายการหรือว่าแสดงความคิดเห็นว่า ฟังแล้วเป็นแบบไหนอะไรเงี้ยค่ะพี่น้องก็สามารถที่จะเพิ่มแสดงความคิดเห็นได้นะคะ จะบอกว่า ฟังแล้ว ได้รับประโยชน์ การลดกิเลส มากๆค่ะ พี่น้องก็พิมพ์แล้วก็สามารถที่จะส่งความคิดเห็นได้ค่ะ นะคะมันก็จะขึ้นความคิดเห็นของเราก็ความคิดเห็นของเพื่อนก่อนหน้านี้ค่ะ ค่ะอันนี้ก็เป็น จบไปหนึ่งอย่างนะคะต่อไปค่ะ เราก็มาดูอีกช่องหนึ่งอันที่เป็น playlist นะคะอันนี้อันที่เป็น playlist ก็คือว่าพี่น้องที่อยู่ฝ่ายสื่อนะคะท่านก็จะทำมาเป็นหมวดให้เราอันนี้ก็จะบอกว่าเป็นคลิปวิดีโอส่งการบ้านย่อยหรือว่าเป็นกิจกรรมพิเศษที่ วันเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันนักขัตฤกษ์ต่างๆที่ครูรู้นะคะนัดพวกเราให้มาทำกิจกรรมร่วมกันค่ะหรืออันนี้ก็จะเป็นคลิปวิดีโอส่งการบ้านกับท่านสมะหรือว่าคลิปเสียงปัญญาปลดล็อกแล้วก็เปิดใจนักเรียนโรงเรียนของหนูค่ะแล้วก็อันนี้นะคะคลิปเสียงกิจกรรมวันแม่ค่ะ แล้วก็มาเรียนโรงเรียนของหนูแล้วได้อะไรหรือว่าจะเป็นเพลง ที่เป็นแบบอีบุ๊กนะคะเป็นเพลงคาราโอเกะหรือว่าเป็น เพลงอื่นๆหรือว่ารายการสดนโยบายของพรรคสัมมาธิปไตยแล้วก็กิจกรรมนอกห้องเรียนนะคะเสียงส่งการบ้านซึ่งในนี้ก็จะมีหลากหลายให้พี่น้องได้เลือกเข้ามาฟังกันนะคะพี่น้องสามารถที่จะเข้ามาเลือกฟังแล้วก็รับชมสิ่งต่างๆของโรงเรียนของหนูแพทย์วิถีธรรมได้ตามนี้เลยค่ะ ถ้าหากพี่น้องท่านใดมีปัญหาอย่างไรก็สามารถแจ้งมาได้นะคะค่ะ ค่ะวันนี้ก็คงหวังว่าพี่น้องคงได้รับประโยชน์จากการชมคลิปวิดีโอวันนี้ก็ขออนุโมทนากับพี่น้องทุกท่านและยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านเข้าสู่โรงเรียนของหมอค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีมีใจไร้ทุกพี่น้องทุกท่านค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ